นะตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมช่องของ Coffee Mastercard นะวันนี้ก็ ผมมาดีใจอย่างหนึ่งที่ครบ 100 sub กับอีก 10,000 วิวนะฮะ โคตรดีใจเลยนะ ก็เนี่ย 100 sub กับอีก 10,000 วิว ใครที่แบบสังเกตจำนวนที่เกี่ยวกับเนี่ย มันจะเขียนว่า 100 sub ผมแจกกันดี ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น 200 แล้วนะครับ 100 sub เนี่ย ผมคิดว่าผมจะ งดการเล่นโปรนี่น้อยลงนะซึ่งคลิปโปรจะออกมาน้อย แล้ว คลิปเล่นสดนี่จะออกมามากนะฮะ ไม่ใช่แบบแต่ผมขออย่างนะ ผมเล่นสดนี่ดูกันหน่อยนะ คนที่ด่าผมนี่ดูกันหน่อยนะ ไม่ใช่แบบอุ้ยกูทำคลิปโปมามึงดูแต่คลิปโปดู 4,000 กว่าคนดู5,000 กว่าคนดูเนี่ย แล้วมันก็เคยแบบมีคอมเมนต์โง่คนหนึ่งเว้ย มึงทำคลิปไปอยากได้คนวิวแบบทำโปรเนี่ยมึงอยากได้รายได้ใช่ไหมมึงอยากได้เงินใช่ไหม กูยังไม่ได้เปิดรับรายได้เลยฮะ ผมบอกไว้ก่อนนะรับไม่ได้ผมไม่เปิดนะ โอเคนะก็ขอบคุณมากนะที่ครบ 100 sub นะ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ